อะมิโนแบล็คครับนะครับ ใช้ไปหนึ่งครั้ง ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียว ฉีดเข้าไปแล้วก็แห้งครับ แห้งนะครับ1 จุด 2 จุดนะมันแห้งมาฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับนี่ แห้งครับแห้ง นี่นะครับแห้งแล้วครับ
เนี่ยตอนเนี้ย เน่ามียางเยิ้มออกมาเหนียวเหนียวแล้วผมขูดออก แล้วก็ ทีแรกผมทาปูนขาว แล้วก็ มาเจอเชนแล้วก็ใช้แบล็ค ผสมกับโฟซอย แล้วก็ฉีดพ่นเข้าไป วันเดียวแห้งเลย สภาพนี้มีอยู่4ต้น แต่หายหมดแล้ว
เยิ้ม เยิ้มเปียกเบิดนี่ถึงรากมันเลย เพราะที่นี่มีเพื่อนมาแนะนำให้ใช้ตัวนี้ วันนี้ก็เอามา ผสมน้ำแล้วก็เอามา ฉีดใส่เป้ฉีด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  สองครั้งครั้งที่สามเห็นผลแหง แผลแหงใช่ตัวนี้ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ครับผมฉีดลงดินเลย ผมฉีดประมาณ10 กว่าวันแล้วประมาณ10 วันถึง15 วันแล้ว แล้วผมก็ฉีดตามไอ้ตัวนี้ เต็มที่ไปเลยครับ เมื่อก่อนในทุเรียนดูไม่ได้เลย มันไม่รู้อะไรต้นราก น้ำก็ออก นี่ผมฉีด ไปสามครั้ง มันก็ หายไปเลย นี่รากก็เห็นได้เลยครับนี่ออกเต็มไปหมดเลยครับนี่ เมื่อก่อนมันเปื่อยมันออกนี่เต็มไปหมดเลย แล้วไม่ดูไม่ได้น้ำก็ออกที่ต้นที่อย่างนี้นี่หายแล้วครับ สบายใจแล้วครับผม
คือประสบปัญหาทุกปีคือจะเกิดใบเหลือง ใบร่วง แต่เที่ยวนี้หนักมาก คือ พอท้ายฝนไปสัก2 เดือน3 เดือนถึงจะเริ่มเห็นเปลือกเนี่ยแฉะเน่าๆเป็นน้ำขึ้นมาก็ถากดูโอ้ก็เป็นเยอะมาก แต่พอมาใช้ตัวนี้แล้วเขารู้สึกหายแล้วก็ไม่ลายลามขึ้น ไม่มีปัญหากับต้น ใบก็ไม่ร่วง ใบไม่เหลืองค่ะ